สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีความคิดเห็นของชาวต่างชาติต่อวงการกีฬาไทยของเรามาฝากกันดังเช่นเคย โดยใน episode นี้เนี่ยจะเป็นความคิดเห็นของแฟนลูกยางชาวเวียดนาม หลังจากที่ล่าสุดเมื่อวันก่อน สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้มีการประกาศรายชื่อ 20 นักตบสาวทีมชาติไทยชุดสู้ศึกในรายการเนชั่น ลีก 2021 โดยที่รายชื่อของผู้เล่นตัวเก๋าอย่างนุศรา ปลื้มจิต วิลาวัณย์ มาริกา และก็ออนอุมา ซึ่งจากรายชื่อของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยชุดปัจจุบันที่ออกมาแบบนี้ แฟนลูกยางชาวเวียดนามเขาได้เห็นแล้วจะมีมุมมองแบบไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ถึงรายชื่อทีมชาติไทยชุดนี้ว่า ดาวรุ่งเหล่านี้ก็ยังคงแข็งแกร่งในอาเซียนนะ แค่จะยากในการไปต่อกรในระดับโลก แต่คนต่อมาก็ได้มองผู้เล่นทีมชาติไทยชุดนี้ว่า นี่มันก็ไม่ใช่ทีมที่เป็นดาวรุ่งมากนะ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคาดหวังว่า เมื่อไทยไม่มีเหล่าผู้เล่นตัวเก่าแล้ว เวียดนามก็จะมีโอกาสที่จะชนะ แต่คนต่อมานี่ก็ได้มาแย้งว่า ถ้าไทยยังมีอัจฉราพร ชัชชุอร และก็พิมพิชยาลงเล่น เวียดนามก็จะไม่มีโอกาส ไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเขายังมีหัตถยาอีกด้วย ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยว่า คุณไม่ได้เห็นผู้เล่นเหล่านี้เล่นกับทีมระดับท็อปมาเหรอ พวกเธอยังคงมีความเฉียบขาด การตี3เมตรก็ทำได้ไม่เบาเลย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองทีมชาติไทยชุดนี้ว่า มันจะยิ่งยากขึ้นเมื่อเจอกัน และเราก็จะยังคงพ่ายแพ้อย่างมากมาย ไทยนั้นเหนือกว่าเราในเรื่องของความสามารถของผู้เล่น การเล่นกับลูกบอล แท็กติก และก็ด้านจิตวิทยา ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับไทยแล้ว ฉันเชื่อเหลือเกินว่าด้วยวิธีการเล่นและวิธีการฝึกซ้อมผู้เล่นที่ได้มีการลงทุนอย่างมาก มันจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่พวกเขาจะถดถอยลงมา แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาทวงครับว่า ถดถอยนะ ทีมU23 ของไทยก็เคยแพ้ทั้งเกาหลีเหนือและก็เวียดนาม ซึ่งตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาตอบกลับครับว่า แต่นั่นมันเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาไม่มีชัชชุอรและก็อัจฉราพร ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกหลังจากที่ได้เห็นรายชื่อทีมชาติไทยชุดนี้ว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันก็จะไม่ได้เห็นนุศราเล่นอีกแล้วเหรอ มันเศร้าที่จะไม่ได้เห็นเธอเล่นอีกแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นอีกด้วยว่า ไม่มีคนจากวันเก่าๆเหลืออยู่เลย แม้กระทั่งลิเบโร่อย่างปิยนุชก็ด้วย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวว่าไม่มีชื่อปิยนุชด้วย แต่ฉันกังวลว่าพอถึงซีเกมแล้วไทยก็จะเอาทุกคนกลับมาเล่นที่เวียดนาม ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ทุกๆปีมันก็เป็นแบบนี้ พอถึงในนาทีสุดท้าย ฉันก็เห็นเหล่าพี่สาวออกมาปรากฏตัว ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาเสริมไปอีกว่า ผู้เล่นตัวเก๋าของไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องซ้อมเยอะ ดังนั้นแค่ใส่ชื่อไว้เพียงเท่านั้น แต่เมื่อถึงเนชั่นลีกพวกเธอเหล่านั้นก็จะออกมา ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ของชาวเวียดนามที่แสดงความคาดหวังหลังจากที่ได้เห็นรายชื่อทีมชาติไทยชุดนี้ว่า ด้วยนักตบชุดปัจจุบันของเวียดนาม ฉันยังคงเชื่อว่าเวียดนามมีความหวังที่จะสร้างเซอร์ไพรส์กับไทย เช่นเดียวกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็ได้มากล่าวด้วยความเชื่อมั่นว่า ถ้าเป็นไทยชุดนี้ พวกเขาก็อาจจะต้องกังวลเมื่อเจอกับทีมชาติเวียดนาม ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ถ้าพวกเขาไม่มีตัวเก่าแล้ว เวียดนามจะมีความหวังที่จะชนะไทยได้เป็น 2 เท่า จาก 10% ก็จะเป็น 20% แต่มันก็จะยังไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชนะไทยได้ ถ้าอยากจะมีโอกาสก็คงจะต้องลงทุนกันให้มากขึ้น เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มากล่าวเสริมว่า มันไม่ง่ายเลยที่จะชนะพวกเขา จำรายการเมื่อปีก่อนที่สโมสรชลบุรีเจอกับทีมเวียดนามได้ไหม มันก็เป็นแบบนั้นล่ะ พวกเขานำหน้าเราอยู่ 2-3 ก้าว ส่วนคนต่อมานี่ได้แสดงมุมมองถึงศักยภาพของผู้เล่นไทยในทีมชุดนี้ครับว่า ทัดดาวและหัตถยาเนี่ยก็ดีเพียงพอที่จะทดแทนผู้เล่นเหล่านั้นในตำแหน่ง MB แต่คนที่เหลือนั้นยังไม่ได้ แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มองว่าจรัสพรเนี่ยก็เก่งนะ ส่วนหัตถยานั้นเจ็บไปนาน ไม่รู้ว่าจะกลับมา top form ได้เหมือนกับทัดดาวได้ไหม ส่วนคนต่อมาก็กล่าวไปถึงอีกหนึ่งผู้เล่นในตำแหน่งนี้ว่า แก้วกัลยาก็เก่งมาก เธอสามารถเล่นได้ดีขึ้นหลังจากที่กลับมาจากญี่ปุ่น ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงอีกหนึ่งผู้เล่นที่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นในช่วงหลังว่า ชิตพรก็ตีได้ค่อนข้างดีเลยในปีนี้ และการบล็อกของเธอก็ทำได้โอเคด้วย พวกเขาจะสามารถฝึกเธอได้ในช่วงเวลานี้ ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนวอลเลย์บอลของพวกเขาที่ได้มาแสดงความคาดหวังครับว่า ก็หวังว่าทีมชาติเวียดนามจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ในศึกซีเกมที่บ้านของเรา ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า ถ้าทีมชาติไทยชุดนี้เจอกับทีมชาติเวียดนาม เราจะมีโอกาสชนะที่ 30% และไทยมีโอกาสชนะ 70% แต่ถ้าเล่นกันที่ประเทศเวียดนาม โอกาสชนะมันก็จะเป็น 60% ต่อ 40% ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมว่า ถ้าในซีเกมไทยไม่มีตัวเก่าแล้ว เวียดนามก็จะต้องจับตาดูรายการนี้ เพราะว่ามันเป็นเวลาที่เรารอคอยที่จะมีความหวังที่จะเอาชนะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความเชื่อมั่นว่า ในตอนนี้เมื่อไม่มีพวกเขาเหล่านั้นแล้ว ฉันมีความเชื่อมั่นว่าเวียดนามจะสามารถชนะไทยได้ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกว่า ฉันก็หวังแบบนั้นมาหลายครั้งแล้วนะ แต่ท้ายที่สุดมันก็ต้องผิดหวัง ฉันเองจึงไม่ได้ติดตามทีมมากนักในช่วง 3 ปีหลัง และในตอนนี้ฉันก็ไม่ได้รู้สึกกระตือรือร้นในเรื่องนี้มากนัก ในขณะที่คนต่อมาก็ได้กล่าวด้วยว่า จะชนะได้ยังไง ถ้าไทยไม่มีอรอุมากับปลื้มจิต แต่ก็จะยังมีชัชชุอร ทัดดาว หัตถยา และก็พิมพิชยา โดยทั่วไปแล้วเวียดนามจะไม่มีโอกาสเลย แต่จากตรงนี้ชาวเวียดนามคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความหวังแล้วว่า ทีมชาติเวียดนามในตอนนี้เนี่ยมีหลายคนที่เคยเอาชนะทีมชาติไทยได้ในชุด U23 ดังนั้นสภาพจิตใจของผู้เล่นเราในตอนนี้มันจะต้องแตกต่างไป ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามบางส่วนที่มีต่อทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยชุดปัจจุบันที่ผมได้รวบรวมให้ได้รับฟังกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความผิดพลาดในการแปลณตรงจุดใด ผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ